ไอ้คำว่าเนตินี่ก็แปลว่าแบบแผน หมายความว่าเราก็จับเอาที่เวลานี้เราชอบอะไร ในบทพระกรรมฐานสี่สิบกองเนี่ย ถ้าเราจะไปเอาบทใดบทหนึ่งมันสวดมนต์บทใดบทหนึ่งนี่มันยาวไป ในกรรมฐานสี่สิบกองน่ะถือมันยันตายไปเลย ถ้ามันยังไม่ถึงมรรคผานชาตินี้เพียงใดอีกหน่วยนี้ไม่ยอมทิ้ง ใครว่าไม่ดีไม่ดีคุณภาพต่ำช่างมัน เราถือว่าบทนี้บทสำคัญที่เราจะเป็นพระนิพพานได้ข้างหน้า น่าไปได้แน่นอน อย่างเราพอใจว่าพุทโธพุทโธพุทโธ ว่าธัมโมหรือว่าสังโฆหรืออิติสุขโตอะไรก็ช่าง ให้ชอบใจที่เป็นบทธรรมะจริงๆ ตั้งใจจริงๆรักยิ่งบทนี้ชอบ เนี่ยพอชอบเขาจริงๆแล้วจิตมันผ่องใสเนี่ยตายพอตายปุ๊บอย่างเลวก็ไปนอนอยู่บนสวรรค์ ตอนนี้หากว่าเป็นเรื่องของกรรมฐานเนี่ย ถ้าดีอารมณ์ตั้งมั่นก็โน่นไปพักร้อนอยู่พรหมโลก ใช่ไหมมันเป็นฌาน นี่พอมองดู เวลาอีกตัวนี้ก็ชักตั้งท่าเลือกได้ ถ้าจะลงมาเกิดเป็นมนุษย์ดูก่อนถ้าไม่พอใจกูยังไม่มา เนี่ยเบ่งได้ด้วย ใช่ไหม ไม่ใช่ลงมาแบบส่งเดช ดูก่อนว่าเราพอใจจะมาจะมาได้ไหม ถ้าเราพอใจจะมาเอานี่พระพุทธเจ้าตรัสแล้วนะ เนี่ยโดดไปหาพระพุทธเจ้าดีกว่า ถ้าพวกภาวนาว่าพุทโธเนี่ยต้องพระพุทธเจ้าสอนจึงจะเป็นอรหันต์ได้ ถ้าพระอรหันต์องค์อื่นสอนสอนไม่มีทางได้ เพราะว่ามีอารมณ์มีจิตใจเฉพาะพระพุทธเจ้า และก็พวกนี้ก็ไม่พ้นพระพุทธเจ้าแน่ หากว่ามีอารมณ์ผ่องใสมากก็เลยไม่ต้องกลับมาเกิด ถ้าพระพุทธเจ้าทรงตรัสท่านเป็นเราเป็นเทวดาหรือพรหมพระพุทธเจ้าเทศจบเป็นอรหันต์ทันที นี่ความจริงพระพุทธเจ้าตรัสครั้งหนึ่งเทวดากับพรหมนี่เขาบรรลุอรหันต์มากกว่าคนเยอะ ใช่ไหม นี่หากว่าเราภาวนาว่าธัมโมหรือสังโฆหรืออย่างอื่นอาจจะเป็นปัจจัยของพระอรหันต์องค์อื่นที่เป็นคู่ปรับกันสอนได้ อย่างอิตาสียังสียัง องค์ไหนก็ได้ นี่เป็นอย่างนี้มันไม่ยาก นี่หากว่าเราคิดว่าชาตินี้เราไปไม่ได้นะ ตอนนี้วิธีที่เราจะไปได้ในชาตินี้นี่มันก็ไม่ยากเนี่ย แล้วก็ปล่อยมันซะค่อยๆปล่อยจะไปปล่อยทีเดียวมันหมด ปล่อยทีเดียวทั้งเสื้อทั้งกางเกงมันเดินไม่ได้ฮะ แล้วก็ปล่อยเสื้อก่อนให้พุงมันปิ้นดีก่อน พอหน้าด้านด้านนิด ก็ปล่อยกางเกงขายาวหรือถ้ากางเกงขาสั้น นี่พออารมณ์เชื่องแล้วทีนี้เราปล่อยกางเกงขาสั้นออกหรือถ้าว่าเตียวใช่ไหม พอผ้าเตียวไม่อายเลยแก้หมดเลย หมด นี่เวลาที่เราจะไปนิพพานมันก็เหมือนกันเขาค่อยๆปล่อยแบบนี้ ทีแรกก็ปล่อยหยาบ งั้นปล่อยตัวหยาบเสียก่อน ไอ้ตัวหยาบมันปล่อยอะไร ปล่อยโลภะก็โลภะหยาบ ให้ของที่เลวกว่าที่เราใช้ แล้วก็ให้แต่เฉพาะคนที่เราชอบ อย่างนี้เขาเรียกค่อยๆปล่อย นะ นี่ต่อมาก็ให้ของที่เสมอเราใช้ ให้ของก็เลวที่เราใช้นี่เขาเรียกว่าทาสทาน ถ้าเกิดเป็นคนชาติหน้าต่อไปถ้าเป็นมหาเศรษฐีของดีใช้ไม่ได้ อย่างอารีรเศรษฐีเนี่ย ผ้าใหม่แกใช้ไม่ได้ ต้องใช้ผ้าที่เขาใช้จนช้ำแล้วจึงจะใช้ได้ ข้าวสารที่เป็นเม็ด เป็นเม็ดเต็มที่นี่แกกินไม่ได้ ต้องกินข้าวหัก เพราะว่า อาการที่แกจะเป็นมหาเศรษฐีก็เพราะการให้ทาน แต่แกให้ทานที่เป็นทาสทาน ของที่ดีขนาดที่แกใช้ได้แกไม่ให้แกต้องให้ของที่เลวกว่า ไอ้อาหารการบริโภคก็เหมือนกันมันดีขนาดที่แกกินได้แกไม่ให้ต้องให้ที่มันเลวกว่า นี่เวลาที่แกจะไปได้ก็ได้แบบนั้นแต่ก็แกก็เป็นมหาเศรษฐีได้ ใช่ไหม ก็เบ่งได้ ยังไงไงฉันก็เป็นมหาเศรษฐี ตอนนี้ต่อไปถ้าจิตมันสูงขึ้นเราก็ให้ของที่เสมอกับที่เราให้ ถ้าเสมอที่เราให้นี่เขาเรียกว่าอะไร สหายทาน เราใช้ผ้าแบบนี้เรากินอาหารแบบนี้ของใช้แบบนี้เวลาที่เราจะให้ใครเราให้ของเสมอกับที่เรากินเราใช้ จัดเป็นสหายทานนี่แสดงว่าความโลภมันลดลงไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วและ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอางี้ก็แล้วกันสองในสาม นี่ต่อมาการให้ทานอารมณ์มันดีขึ้นเราก็ให้ทานของที่มันดีกว่าที่เรากินเราใช้ นี่เราใช้เสื้อผ้าแบบนี้เวลาคนเขามาขอทานเราเอาผ้าที่เนื้อดีกว่าให้ไป เพราะถือว่าให้เพื่อการสงเคราะห์ชาติหน้าเราอาจจะได้ได้ดีกว่านี้ นี่ของที่เรากินกินขนาดนี้แล้วแต่เราไม่ให้เราให้ที่ดีกว่าที่เรากินอย่างคนก็ทำมาทำบุญตอนเช้าๆเขาจะใส่บาตรพระบางทีอาหารแบบนั้นเขาไม่ได้กินนะนะ ปกติเขาไม่ได้กินเวลาจะทำบุญเขาจึงเอามา ที่จัดมาเป็นกรณีพิเศษอย่างนี้เขาเรียกสามีทาน ไอ้สามีเนี่ยไม่ใช่แปลว่าผัวนะ ว่าให้ทานแก่ผัวให้ส่งเดชยุ่ง เสร็จกลับไปบ้านถูกตีตายแต่เป็นผู้หญิง สามีทานสามีนี่ครับแปลว่านายแสดงว่าอารมณ์แห่งการให้ทานมันเป็นนายของโลภะ ความโลภ มันมีกำลังเหนือ นี่ด้านวัตถุทานที่เราเป็นเครื่องวัดนะ ตอนนี้ทานอีกอย่างหนึ่งที่มีกำลังสูงกว่านี้แต่ไม่ต้องลงทุนนั่นก็คืออภัยทาน ให้อภัยกับคนที่ทำความผิด เขาสร้างอารมณ์ที่ทำให้อารมณ์ใจเราไม่สบาย เราให้อภัยอภัยทานนี่มันต้องไปบวกเมตตากรุณาต้องบวกพรหมวิหารเนี่ยใช่ไหม เป็นทานด้วยเป็นพรหมวิหารด้วยแต่คนที่มีอภัยทานเนี่ยศีลไม่มีขาด ไม่ต้องไปนั่งรักษามันศีลไม่ไปไหน มันอยู่ครบถ้วนบริบูรณ์ ว่ามีพรหมวิหารสี่ที่อย่างเดียวเรื่องศีลไม่ต้องไม่ต้องไประวังมันมันมีกี่ร้อยตัวก็ช่างมัน มันไม่หนีไปไหนพรหมวิหารล้อมครอบไปหมดแล้ว แต่ถ้ามีพรหมวิหารสี่ศีลบริสุทธิ์ด้วย การให้ทานก็บริบูรณ์เป็นสามีทานด้วย แถมอภัยทานก็มีด้วย นี่จิตก็ทรงฌานตลอดเวลา คนมีพรหมวิหารสี่เนี่ย จิตเป็นฌานตลอดเวลาไม่ต้องไปนั่งหลับตาไม่ต้องไปฝึกกับใคร ให้มันมีพรหมวิหารสี่จริงๆและเวลาเจริญวิปัสสนาญาณบอกว่าเคลียร์ขี้ตายากกว่า นะ แต่ขี้ตาก้อนมันเล็กไงเคลียร์ไม่ถึงนะ <laughs> อันนี้จริงๆตอนนี้คนที่เขาจะได้มรรคได้ผลจริงๆเนี่ยต้องเข้าถึงพรหมวิหารสี่จริงๆอันนี้มันของง่ายๆง่ายจริงๆนะถ้าจิตเข้าถึงพรหมวิหารสี่เนี่ยวิปัสสนาญาณนี่ง่ายมาก เพราะจิตมันทรงฌานอยู่ตลอดเวลาจิตมีอารมณ์เยือกเย็นตลอดเวลา พรหมวิหารสี่มีอารมณ์เร่าร้อนที่ไหน หนึ่งเรามีความรัก คนและสัตว์ในโลกเรารักเสมอด้วยตัวเรา เห็นไหม มันก็เป็นจิตมันเป็นมิตรอยู่ตลอดเวลา ที่สองข้อสองเรามีสงสารปรารถนาที่จะสงเคราะห์คนและสัตว์ในโลกให้มีความสุขอยู่ตลอดเวลา นี่ประการที่สามเราไม่ไม่มีอารมณ์อิจฉาริษยาใคร ถ้าใครเขาจะดีพลอยยินดีกับเขาด้วย ประการที่สี่กฎของกรรมใดเกิดขึ้นมาเกินวิสัยที่จะหักห้ามได้จิตไม่ดิ้นรน ถือว่านี่เรื่องธรรมดาที่เรามีขันธ์ห้า นี่อธิบายสูงกว่าที่เขาเทศหน่อยนะ แล้วก็ต้องอธิบายแบบนี้ถึงจะถูก อธิบายบอกเห็นคนอื่นเขามีทุกข์ไม่ซ้ำเติมวางเฉยอันนี้ไม่ถูก เขามีทุกข์หรือไม่มีทุกข์เขามีทุกข์หรือเรามีทุกข์ก็ช่างมันเกินวิสัยที่เราจะปลดเปลื้องมันได้ถือว่าเป็นกฎธรรมดา ถ้าตามภาษาหลวงพ่อจงบอกว่าใช้หนี้มันไปให้หมด ฮะหลวงพ่อจงท่านใช้ศัพท์ว่าใช้หนี้มันไป นี่พระที่เขาเป็นอรหันต์แล้วก็พูดแบบนั้น นี่ในเมื่อจิตเราทรงพรหมวิหารสี่แล้วหาตัวบาปสักตัวตัวนั้นมันบาป มันจะมีอารมณ์ชั่วเข้ามาแทรกได้ตรงไหนความเดือดร้อนของใจมันจะมีตรงไหน หนึ่ง เห็นคนละสัตว์เรารักซะหมดแล้ว ใช่ไหม แต่จะไปรักชนิดไอ้แย่งคู่ครองก็คอขาดเนี่ย คือเรารักเสมอได้เรา เราสงสารปรารถนาในการสงเคราะห์คือมีจิตเอื้อเฟื้ออยู่ตลอดเวลา และก็มีไม่อิจฉาริษยาใครอารมณ์ใจสบายเมื่อทุกขเวทนาเกิด ไม่หวั่นไหวถือว่าเป็นกฎธรรมดา อย่างนี้จะมีอารมณ์เร่าร้อนที่ไหนก็มีแต่ความเยือกเย็นใช่ไหม เมื่อความเยือกเย็นทรงตัว อารมณ์จิตเขาถือว่าเป็นฌานเพราะฌานนี่มันตั้งอยู่ในด้านของกุศลไม่ใช่ไม่ใช่มิจฉาทิมิจฉาสมาธิ มันเป็นสัมมาสมาธิ และอารมณ์ตัวนี้ถ้าใครทรงอยู่ได้เวลาตายแล้วไม่ต้องตั้งใจไปมันไม่อยู่พรหมไอ้พรหมนี่มันต่ำกว่านิพพานนิดเดียวเนี่ย ใช่ไหม นี่เมื่อใช้พรหมวิหารสี่ควบคุมใจ ใจมันเป็นยังไง เมื่อควบคุมใจใจสบายก็ใช้พรหมวิหารสี่เป็นอุปกรณ์สำหรับเจริญวิปัสสนาญาณ ในเมื่อใจสบายแล้วเราจะทำยังไงก็ได้แบบเราเขียนหนังสือน่ะ ถ้าใจมันสบายจะเขียนให้ตัวสวยแบบไหนก็ได้ ถ้าจิตใจเราหงุดหงิดทำอะไรก็เอาดีไม่ได้ นี่ก็เหมือนกันการพิจารณาขันธ์ห้าประกอบด้วยธาตุสี่เมื่อจิตประกอบด้วยเมตตากรุณาสองอย่าง พิจารณาขันธ์ห้ามันก็สบาย นี่ทำกี่วันได้พวกนี้นะ เจริญจริงๆไม่เกินเจ็ดเดือนเป็นอรหันต์ ไม่เกินเจ็ดเดือนจริงๆไม่เห็นมีใครถึงสักองค์ แต่ว่าต้องทรงพรหมวิหารสี่ให้ได้จริงๆนะ จะทรงพรหมวิหารสี่ แต่ว่าหนักๆเข้าเอาสระเอใส่ซะมั่ง ตะยอใส่กันท้ายซะ เอาไม่เอกออกเป็นพรหมวิหารเสีย ใช่ไหม เละ นี่ไม่ยากถ้ารู้แล้วก็เวลาพิจารณาพระปลดขันธ์ห้าก็ปลดด้วย บ้านนี้ไม่ช้าก็พัง แล้วถ้ามันไม่พังเราตายก็ไปไม่ได้ ไปดูของใช้นั่นเอ้ยอย่างนี้ไม่ช้าก็พังไม่พังเราตายก็ไปไม่ได้ ไปดูร่างกายนี่ถ้ามันพังแล้วเราก็แบกไปไม่ได้เอ้าช่างมัน เวลานี้มีชีวิตอยู่ก็อาศัยมันไปชั่วคราว ถ้ามันตายแล้วก็เลิกกัน แค่นี้เอง ไม่เห็นยากเลยนะ